สวัสดีค่ะ ดิฉันพิจรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เดือน 7 แล้วนะคะ
ครับ
มีคนถามว่าเดือน 7 แล้ว ครึ่งปี <coughs> ผ่านมา ที่ทำอะไรเอาไว้ที่ตั้งใจไว้เมื่อต้นปี
ครับ
กลับมาตรวจสอบนิดนึงว่า มีอะไรบ้างที่สำเร็จแล้วมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ลงมือทำมีอะไรที่แบบว่าคิดจะทำต่อไปนะคะ
ครับ
อ้ายมีไหมคะ
ปีนี้ไอ้ก็ตั้งใจว่า ฉลอง 60 ปี โดยการที่จะไปเลี้ยงโรงเรียนเล็กๆ ชายแดนอะ
ค่ะ
ในป่าในเขา6 โรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
นะ ซึ่งไอ้ก็ทำไปแล้ว
อืม
โดยมีกัลยาณมิตรบริจาคมา
ค่ะ
ไอ้ก็ไปทำเอง
ค่ะ
นะฮะเหลือแต่อีกอันหนึ่งก็คือที่จะพาเด็กๆตัวเล็กๆที่เขาอยากเห็นทะเลอะ รอบแรกไอจะพาให้เด็กๆที่จากใช้คำว่าโครงการจากวนาสู่มหานาที
อืม
ให้เขาไปเห็นทะเล
ค่ะ
และมาทัศนศึกษาด้วย
ค่ะ
โดยไอหาเงินให้หมดเลย
อ่า
โรงเรียนไม่ต้องจ่ายและคุณครูได้มาทัศนศึกษากับเด็กด้วย
อืม
นะฮะเนี่ย30 คนก็จะเป็นเนี่ยตอนช่วงเนี้ย กำลังจะดำเนินการ
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะเทอมที่แล้วแต่ไม่ทัน
ค่ะ
นะก็จะพาไปเพื่อให้เขาได้มีโอกาส
โอ้อนุโมทนาเนาะ
นะครับ ครับ
ตัวของคุณผู้ชมเองนะคะ มีอะไรบ้างที่อยากจะทำใช่ไหมคะก็เริ่มต้นทำนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวสุดคือว่าเราคิดแต่เราไม่ได้ทำคิดแล้วเราต้องทำด้วย
ครับ ครับ
ความสำเร็จก็จะ เข้ามาหาเรานะคะ มาที่สโลกเสร็จแล้วล่ะค่ะ
ครับสโลกเซนวันนี้บอกว่าพระพุทธมีอยู่ในตัวทุกผู้นาม ค่ำเช้าหกยามเปล่งแสงเป็นเนืองนิด โกนคิ้วเพ่งพินิจจักผ่านพบ ใหญ่ต้องนอบนบพระเบื้องประจิมเป็นบทของไตอานฟู่จวงสมัยราชวงศ์หมิงนะฮะ ฝ่ายมหายานเชื่อว่าพุทธะอยู่ทุกที่พุทธะมีทุกที่ มีพระพุทธเจ้าเนี่ยดังเม็ดทรายในมหาสมุทรก็คือทุกที่ตัวเราก็เป็นพุทธะได้ถ้าเราค้นพุทธะในใจเราได้ปลูกเมล็ดพันธุ์พุทธะเกิดในใจแล้วงอกงาม ใหญ่ต้องนอบนบพระเบื้องประจิมคำว่าเบื้องประจิมในจีนเนี่ยเขาหมายความว่าเวลาจะเดินทางไปอินเดียเนี่ยก็ต้องไปทางทิศประจิมตะวันตกคือพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น แต่ถ้าเราเจอพุทธเจ้าในใจแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปไหว้พุทธเจ้าที่อินเดีย
อืม
อันนี้เป็นคำที่ตรงกับฝ่ายถินยานเถรวาทเราบอกว่าพุทธเจ้าสอนว่า ใครเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา
ค่ะ
แต่ถ้าใครก็ตามเกาะชายสบงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยเห็นธรรมแต่แสดงว่าไม่ได้เห็นเรา
คำพูดอาจต่างกันแต่ความหมายเดียวกันเลยนะคะมาที่แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะจากคนที่ไม่เคยสนใจอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของแง่ทางธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็หมายว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อันเดียวกัน นะ
แล้วก็พอมาหันมาสนใจทางธรรมแหม่มก็อยากจะบอกว่าก็เป็นเรื่องปกตินะ
อืมอืม
<laughs> จริงๆมันไม่ได้ผิดปกติเลยเพราะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหมคะมนุษย์เราเนี่ยมันจะต้องดิ้นรนหาทางที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขให้ได้ไงวันนี้ก็ไปฟังเรื่องราวของพี่น้อยกันต่อเลยนะคะซึ่งจากจุดที่เขานอนไม่หลับใช่ไหมคะจากจุดที่เคยดื่มเหล้าทำให้ร่างกายนอนไม่หลับเริ่มมีความรู้สึกผิดปกติทางด้านภายในร่างกายของเขาเองแล้วก็หันมาที่จะ
เออ
ปฏิบัติโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอหลังจากที่ทำไปแล้วก็ช่วยเขาได้จนกระทั่งถึงวันนี้นี่คือบวชชีแล้วด้วยนะคะ
อืม
แสดงว่าจิตในข้างในเนี่ยพัฒนาแล้วก็รู้ว่ากำลังทำสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองอยู่นะคะไปฟังเรื่องราวของพี่น้อยกันต่อเลยค่ะ
พอผ่านไปสัก2-3 เดือนหลังจากที่พ่อเป็นสโตรกเราก็ <laughs> ไปสมัครครูสมาธิให้พี่คนหนึ่งที่เขามาอยู่ สมัครซุ้มอยู่หน้าวัดบวรอะไรเงี้ยค่ะคือในความที่เรียนคอร์สเนี้ย มันก็ต้องให้คือเรียกอะไรต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมทุกวันเป็นการส่งการบ้าน
อืม
ต้องทำทุกวัน6 เดือนเพราะเป็นคอร์ส6 เดือน
อืม
ก็ทำทำทำไปอะไรเงี้ยจากที่เพื่อนมาดักรอหน้าวัดก็ เลิกมาแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปเรียนเต็มวันด้วยเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
คราวนี้ก็ไม่เหลือเวลาไปทำอะไรแล้ว
ค่ะ
อืม
จากนั้นก็แต่ว่าช่วงนั้นก็เริ่มแบบ search หาครูบาอาจารย์ละแบบ เราก็ได้มีโอกาสเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมครั้งแรกจริงจังจริงจังๆช่วงประมาณ เรียน นั่งสมาธิในสัก5 เดือนเดือนที่5ก็ได้เริ่มไปเข้าคอร์สจริงจังหนึ่งครั้ง แล้วจากครั้งนั้นก็น่าจะเป็นแบบเปลี่ยนชีวิตเลย เป็นคอร์สที่ไปจัดที่โรงแรมต่างจังหวัดชื่อบ้านธรรมทานนะคะแต่พาแม่กับพี่สาวไปด้วยก็มีเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนก็ชวนไปอะไรเงี้ยเราก็ไปได้ไปได้ลองดูลองดูแต่ว่าในคอร์สนั้นเนี่ยมันจะมีวันหนึ่งที่ต้องเดินขึ้นเขาหงอนน่าน เดินขึ้นไปกับเหมือนเป็น trekking เนี่ยค่ะแต่เขาเรียกแบบมินิธุดงค์แบบ1 วันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็แบบตอนนั้นนะเริ่มสนใจแล้วแหละแต่ว่าก็ยังไกลห่างเรื่องธรรมชาติเรื่องป่าเรื่องความร้อนอะไรเงี้ยความลำบาก ในแง่เนี้ย
ในแง่
<laughs> ในแง่กายกรรมคือแบบเราอ่ะขออยู่ในห้องแอร์ก่อนนะ
กายกรรม
พอเขาจัดให้เดินขึ้นเขาลงเขามันน่าจะประมาณ5 ชั่วโมงเราน่าจะทำลายสถิติคือ7 ชั่วโมงไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือช้าสุดอะไรเงี้ยเราก็ด่าตั้งแต่แบบปากซอยแล้วอะแบบใครมันจัดคอร์สแบบนี้ <laughs> ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
นี่ไงโทสะตัวแม่
โอ้โหดูทุกอย่างที่ขวางหน้าคือ แต่ก็ยังพลาดที่ต้องมีปล่อยออกไปบ้าง
ใช่คนเรายังไงเนี่ยมันไม่หมดไปหรอกใช่ไหม
จิตอาสาทั้งหมดน่าจะโดนหมดเลย
อื
<laughs> นี่ขนาดว่าเราได้ระงับแล้วนะ
คือแบบไม่ได้แล้วแบบระเบิดแบบโหยเหนื่อยที่สุดเราแบบตอนนั้นเนี่ยยัง รักสบายอยู่แหละ
ค่ะ
เจอร้อนเจออะไรที่มันต้องเดินเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ดีแม่อยู่ด้วยแม่ก็ไปด้วยแม่ก็จะเดินโหแม่ยังเดินได้เลยอ่ะเราก็ต้องทนอ่ะพออดทนก็เดินไปเดินจนรู้สึกว่ากูตายแน่แล้วอะไรเงี้ยจนใกล้ ใกล้จะถึงแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่า ถึงแม็กแล้วอะถึงแม็กที่แบบ ไม่น่าไหวแล้วจะจอดหลายทีแล้วอยู่ดีร่างกายมันก็ไปเอง มันก็เดินไปเองของมันอะไรเงี้ยมันก็เดินได้เองจนแบบ เฮ้ย ไม่เหนื่อยมันก็ตกใจว่าเฮ้ยมันก็เหมือนมันเดินเบาๆปิวเบาๆของมันไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยนะแต่มันก็ไปของมันเองโดยที่ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ได้ไปออกกำลังกายด้วยไม่เข้าฟิตเนสไม่ทำอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่า พอเดินขึ้นไปอ่ะ ทุกอย่างมันดูเหมือนภาพช้าไปหมดอ่ะมันดูเหมือนทุกอย่างมัน slow มัน delay อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปเองทั้งที่เมื่อกี้ยังจะตายอยู่เลยอ่ะ
อืม
พอเดินขึ้นเขาไปคราวนี้พอเดินขึ้นเขาแล้วอะพอขาลงอะคือเราเหมือนแบบเดินแล้วเหมือนจะอยู่เทิร์นทันทีเลยคือไม่พักแล้วอะมันเบาไปหมดอย่างเงี้ย
อืม
พอวันที่3กลับจากที่นู่นเริ่มไปกลับไปปาร์ตี้ใช่ไหมคะ ก็กิน <laughs> เหล้านี่แหละ แต่ว่า แบบ ตอนที่เรากินเหล้าหลังจากกลับมานั้นอะ พอเรากินแล้วมัน ไม่เหมือนเดิม จากที่มันหอมหวานนะเราไม่กินน้ำเปล่า <laughs> กินแต่เครื่องดื่มที่มีรสชาติ
อืม
อืม
ก็พอดื่มเข้าไป มันก็อยู่ดีมันก็วาบวาบแบบ มันก็แค่เย็นเย็นแล้วก็ขมเดี๋ยวนะ เย็นแล้วก็ขม ขอแก้ว เย็นแล้วก็ขม เดี๋ยวนะมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่สดชื่น แล้วก็ขอแก้วหนึ่ง
ขอแก้วหนึ่ง
<laughs> ต้องขอแก้วหนึ่ง
หมดขวด
เพราะว่าปกติ ดื่มเร็ว
เออ
ก็3แก้ว ถ้า3แก้วมีแค่เนี้ยเหมือนแบบรู้สึกแค่เนี้ย นางก็เลิกเลยจากวันนั้นนางก็เลิกเลย ก็ประมาณเนี้ยจากวันนั้นก็ถึงวันนี้ก็ไม่ดื่มอีกเลย
อืม
อืม ทุกอย่างได้จากประสบการณ์ของเราเนาะว่าเรามีสติเนาะเรามีสติแล้วก็พี่ว่าสติเนี่ยสำคัญมากนะเราพิจารณาแล้วคุณน้อยเองเป็นคนที่มีปัญญานะ
ค่ะ
จริงๆมันเหมือนเราอาจจะมีกรรมนะช่วงหนึ่งนะ
ค่ะ
กรรมรู้ทำอะไรยังไงมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อย่างมากมาย
ใช่ใช่แล้วตัวของคุณน้อยเองก็ ยอมรับไง มันถึงเจอมาได้จนถึงทุกวันนี้นะถ้าปฏิเสธถ้าตั้งแต่ตอนนู้นไม่จุดเริ่มต้นคือไม่งดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยไม่เลือกอีกทางหนึ่งมันก็คงไปอีกทางหนึ่งนะคะอ้ายแต่พอมาเลือกทางนี้นะทางนี้เปิดให้หมดเลยนะและตัวคุณน้อยเองก็ไม่หยุดที่จะภาคเพียรนะ
อืม
ค่ะ
กี่ปีมาแล้วคะเนี่ยจากจุดวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
เข้าวงการน่าจะประมาณ5 ปี
5 ปี
ค่ะ
อืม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 
5 ปี
5 ปีที่มีการพัฒนาจิตวิญญาณของเรานี่ตลอดเลยนะถ้าที่พี่ฟังดูอยู่
ค่ะหนูก็ต้อง ฝืนอดทนพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าพอเราเริ่มจากวันนั้นที่เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเริ่มไปปฏิบัติธรรมแล้วเราเริ่มตอนนี้เริ่ม search แล้วในคอร์สนั้นก็มีพูดถึงครูบาอาจารย์หลายท่าน เราก็จดไว้ก่อนเราก็ search แล้วเราก็ไปหน้างานเลยคราวเนี้ย
อืม
เริ่มไปคอร์สทุกคอร์สที่มีชื่อปรากฏ และพูดถึงเราก็ไปเลย
อืม
จากนั้นแล้วเราก็ค่อนข้างสนใจแล้วก็ มันก็เห็นผลแหละในเรื่องของเบื้องต้นเราก็เห็นผลกับตัวเราจริงๆแหละคือในข้างในเราจริงๆมันก็อาจจะตอบไม่ได้ในตอนนั้นแต่มันรู้สึกมันดีขึ้นจริงๆแหละ มันดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะข้างในมันไม่เป็นป่วนอ่ะอันนี้ที่แน่ๆแบบเรื่องอบายมุขอ่ะคือเราเลิกจริงๆโดยที่มันไม่ต้องมีใครมาบอกเรา
อืม อืม
ค่ะ
อืม
นอนหลับเหรอคะ
โอ้สบายเลยค่ะจากนั้นคือที่บอกเล่าให้ฟังว่านั่งสมาธิไม่เคยขาดมันก็กลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่ เป็นอาหารใหม่ เราก็เลิกอาหารเก่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เมื่อก่อนเราก็ติดฝั่งหนึ่งเนาะถึงจะอยู่ได้แต่การนั้นก็คราวนี้ก็มันก็ติดแหละมันก็ติดฝั่งนี้แทนในแง่ของทำให้ข้างในมันเหมือนจัดเรียงหมวดหมู่ใหม่เองอะไรเงี้ยโดยที่เมื่อก่อนจำอะไรไม่เคยได้เลยพูดอะไรจำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้บ้าง
อืม อื
ได้บ้างมันมีพื้นที่มันขยายขึ้นหรือ
ม อืม
มีความทรงจำมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ครอบครัวเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็คงจะหันหลังครอบครัวต้องแน่นอนไม่หันหลังแต่เพื่อนๆที่เคยอยู่ในแวดวงปาร์ตี้ด้วยกันก็คงจะ สงสัย และ เราสามารถจะดึงเขากลับมาให้สนใจในวิถีนี้ได้บ้างไหมคะ
จริงๆพอช่วงหนึ่งก็ตอนนั้นตั้งใจมากๆแล้วแหละว่า ต้องทำยังไงบ้างหรอถึงจะอยู่ในทางที่มันถูกต้อง
ค่ะ
แน่นอนก็เราก็ห่างออกมาก่อนอะไรเงี้ยน้อยแทบไม่ได้ในส่วนหนึ่งเจอน้อยมากอะไรเงี้ยเจอน้อยมากให้กลุ่มกัลยาณมิตรอะไรที่เขาสั่งเขาสอนแนะนำคือเราก็ทำตามไปก่อน
อืม
อืม
ทำตามไปก่อนถ้ามัน work ตรงนี้จุดนี้เราก็ทำต่อมันไม่ work มันบังคับเกินไปสำหรับเราเราหยุดก่อนแล้วก็ทำทีละจุด
อืม
มันเริ่มอยู่ตัวในแง่แบบว่า เริ่มเข้าใจอ่ะแน่นอนพอตอนที่เรามาอยู่ฝั่งอย่างเงี้ยเราก็จะมองเพื่อนว่าเราเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนไม่ดีหรือเราเป็นคนไม่ดีในสมัยนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากใกล้แต่พอวันนึงจริงมันเหมือนกันอ่ะมันเหมือนกันแหละ
อืม
อืม
มันกันแล้วก็อยู่ได้ทั้งหมดอ่ะทั้งหมดทุกคนอะไรเงี้
อืม
ใช่อืม
ย แล้ววันนึงเราจริงเราไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเขาก็มาหาเองในแง่ของวันที่
ค่ะ
เราเป็นแบบนี้แล้วแรกๆอาจจะงงๆช็อกๆหน่อยอาจจะมี shot feel นิดนึง
อืม
แต่พอนานๆไปอ่ะพอมันหลายปีเข้าอ่ะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปในแง่ของจิตใจจริงๆเบื้องต้นมันก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนที่อยู่กับเพื่อนได้เฮฮา ได้
ค่ะ
entertain เพื่อนได้แบบตอนนี้เราเปลี่ยน entertain ในเรื่องใหม่
เออ
อืม
เราก็ entertain เขาในเรื่องใหม่ แบบบุญมีจริงไหมเวรกรรมมีจริงไหมอะไรเงี้ย
เออ
เราต้องตั้งใจทำตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะค่ะแล้วคิดจะบวชไหมคะ
หนูเพิ่งบวชมา หมายถึงว่าปีที่แล้วเพิ่งไปบวชมาค่ะ
อ๋อ
นี่คือทรงผมของ
อ๋อ
การสึกมาชั่วคราวค่ะ
อ๋อบวชเหรอคะบวชที่ไหนคะ
บวชที่เกาะพะลวยค่ะของอาจารย์ประเสริฐอุทัยเฉลิม
อ๋ออาจารย์ประเสริฐเคยเป็นแขกรับเชิญของเรา
ค่ะ
อืม
อ๋ออาจารย์ประเสริฐท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลย
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
กี่วันคะ
3 เดือนค่ะ1 พรรษา
สาม เอาพรรษา
ค่ะ
ทำไมตัดสินใจบวชคะ
ก็แต่ละปีที่ ทำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรใน1พรรษาก็จะชอบมี mission นิดนึงพรรษานี้ศีลแปดพรรษานี้ศึกษาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะพรรษาหนึ่งเราทำโควิดทำ บ้านให้เรารู้สึกว่าทั้งหลายที่เราทำ จัดเหมือนคอร์สปฏิบัติธรรมมาหรือเหมือนอะไรเงี้ยทำอันนี้ เรียนเรื่องนี้ต่อหรือไปทำกิจแล้วก็กลับมาทำวัดอะไรเงี้ยเวียน มันก็ทำได้ในสิ่งก็คือทำได้รู้สึกว่าไม่ติดไม่ขัดไม่ต้องมีใครมาบังคับไม่ต้องมีใครมาบอกให้เราขยันอะไรเงี้ยคือมันทำได้โดยอัตโนมัติ บังคับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็ พอสิ้นพรรษาหนึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้าข้อวัดมันประมาณนี้ มันคงต้องบวชแล้วแหละอะไรเงี้ยคุณก็ตอบตัวเองว่าต้องบวชแล้วแหละก็เลยลองบวชดู ตัดสินใจบวช
ยังไงคะประสบการณ์การบวช
เป็นช่วงเวลาที่ น่าจะดีที่สุดที่ ในชีวิตนี้เกิดมา มันมีบางอย่างอะ แต่มันพูด เป็นประโยคเป็นเรื่องราวไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันมี
อืมอืม ค่ะ
อืมอืม
บางอย่างอะไรเงี้ยก็เลยไปตอนที่ไปก็เห็นมีแม่ชีด้วยแล้วก็อ๋อมันมีโครงการบวชทุกพรรษา ก็เลยสมัครดู
อ
อืม
ค่ะ
ืม
ก็เลยสมัครดูแต่ที่นู่นก็ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ก็
อ่ะสิ่งที่คิดคืออะไรคะอ่ะสิ่งที่คิดคืออะไรคะ
ก็นึกว่าก็เราไปคอร์สมันสั้นเราก็นึกว่าแม่ชีก็ อยู่ในข้อวัดใช่แหละก็ตามที่เราเห็น บนกระดานต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในป่าจริงๆ3 เดือนน่ะ มันก็ค่อนข้างใช้ความอดทน
อืม
เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะกับร่างกายกับอะไรที่เราก็ต้องใช้
อืม
ช่วงแรกๆแหละมันอาจปรับตัวค่ะว่าไปอ่ะเราก็เหมือนแมวเหมือนกัน เหมือนตัวเองเป็น เด็กเดินป่าคนนึงอะไรเงี้ยค่ะต้องอยู่มันเป็นเขาลูกเนาะแม่ชีก็ต้องอยู่ข้างบน แล้วก็ลงมาบิณฑบาตอะไรเงี้ยแล้วก็กลับขึ้นไปแล้วก็เดินขึ้นเดินลงอยู่ในเขาอยู่ในป่า เป็นประจำทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็เริ่มคุ้นชินพอคุ้นชินก็ อยู่ได้อยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
งั้นจะบวชอีกไหมคะ
แง่หนึ่ง
เอาบวชอีก โอ้โห
อืม
มาไกลจริงเป็นไงคะอ้ายจุดขาวเยอะไหมคะฟัง part นี้
ขาว ผมว่าขาวมันจะเพิ่มขึ้น
ขึ้น
ขาวมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะผมว่าตัวอย่างของคุณน้อยที่เล่าให้เราฟังเนี่ยมันเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ทำให้คนที่ยังตกอยู่ในอบายเนี่ย
ค่ะ
ได้มีกำลังใจนะว่าถ้าคุณจะหลุดจากอบายเนี่ย ใจเป็นใหญ่ใจสำคัญที่สุดและคุณน้อยก็ใช้ใจนั่นแหละหักดิบ นะแล้วก็หันหลังให้มันใช่ไหมครับแต่ถ้ายังใจไม่เข้มแข็งมันก็จะต้องไปไปมามานะแต่ถ้าคิดว่า มันเป็นสิ่งไม่ดีแล้วก็หันหลังให้มันน่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันตอบโจทย์ก็ว่าชีวิตเป็นสุข มากขึ้น สงบขึ้น สงัดขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะสุภาพขึ้น
นี่ถ้าไม่บอกว่าเขาไม่สุภาพนะเราก็ไม่รู้นะ
เราก็ไม่รู้นะนี่เราดีโชคดีของเราไง
ค่ะอ้าย ค่ะ
ที่เรามาเจอเขาตอนขาวอ่ะ
ตอนหนูอีโวแล้ว
นะ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่ทำให้เราฟังเราไม่ใช่เราฟังอย่างเดียวแต่เราได้เป็นแรงบันดาลใจ
โหวันนี้นะเรียกว่าก็ ต้องขอบคุณพี่น้อยมากแล้วก็ ขอบคุณแม่ด้วยนะ
ค่ะ
ที่เนี่ยต้อง ลาคุณแม่มาไม่กี่ชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวทางธรรมเนี่ยนะคะให้กับพวกเราว่าเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ของชีวิตเราก็สามารถที่จะน้อมนำธรรมะเนี่ยเข้ามาหาได้
ครับ ครับ
ขอเพียงแค่ว่าเราเห็นว่าจะช่วยเราได้และเราก็พิสูจน์ดูเพราะอย่างคุณน้อยก่อนถึงขั้นนี้เชื่อว่าไม่ได้วางแผนหรอกแต่ว่ามันไปของมันเองเนาะ
ค่ะ
หนทางมันเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทั้งวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ได้มาแบ่งปันเรื่องราวธรรมะผ่านทางรายการธรรมในใจของเรานะคะวันนี้ก็ขออนุโมทนาด้วยแล้วก็ขอให้คุณแม่นะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
หายป่วยไวๆค่ะ
ขอบคุณค่
ครับฮะ
สุขภาพแข็งแรง
ะ
ฮะ
นะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณแม่อาจเป็นแขกของเราด้วย
อ่า
แล้วนี่ยิ้มรับเลยนะคะยิ้มรับแล้วนะ
อ่า
วันนี้นะคะรายการธรรมในใจเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะเราสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งคุณอังเองเนี่ยมีความสงสัยนะคะบอกว่าเราเกิดมาทำไม
ใช่
แล้วไปเห็นคุณยายเก็บผักบุ้ง
ค่ะ
แล้วเกิดความสงสัยยังไงคะ
เราได้เรียนหนังสือที่ดีเรามีกำลังที่ดีแต่สุดท้ายคนที่อยู่รอบข้างเราเขาก็ยังเป็นอย่างเงี้ย นั่นก็แปลว่า มันก็เข้ามาสะเทือนในใจพอสมควรเลยค่ะเราไม่สามารถทำอะไรที่จะทำให้โลกใบนี้มันดีได้เลยเหรอเห็นวัดเห็นพระพุทธรูปก็สงสัยว่าแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนอะไรกันแน่27ละมั้งได้มีโอกาสเข้าปฏิบัติธรรมครั้งแรกค่ะเหมือนเราได้คำตอบเพิ่มอ่ะเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับแม่ชีท่านหนึ่งท่านก็มาบอกว่าเนี่ยหนูอย่าทิ้งการทำวิปัสสนานะลูกหนูบอกหนูไม่ทิ้งหรอกค่ะเพราะนี่คือสิ่งที่หนูตามหามาตลอดชีวิตหนูได้คำตอบแล้วค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราค่อยๆเข้าใจมากขึ้นก็คือ ความตั้งใจและความมีวินัยต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจไปเรื่อยๆ